พี่วีมา
ช่วงยามเช้ารีแลกซ์ครับ นี่ก็เป็นเวลาช่วงเช้าๆ สายๆ เป็นอากาศที่ดีมาก กับทีมงานหำตรงครับ เดินเลาะทะเลไปแล้ว นำทีมโดยเทพแบงค์สายเบิร์นครับ กับอาจารย์วี ซูเปอร์สตาร์เสือคิมครับก็มานะครับ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
มาดูบรรยากาศรอบๆ กันครับ